Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam tuam gloriam. Domine Deus.
พระวาจาของพระเจ้า ในอาทิตย์ที่สามเทศกาลมหาพรต เป็นพระวาจาที่กำลังนำเราเข้าไปสู่ความเข้มข้น เป็นความเข้มข้นของการที่ ชีวิตเก่า จะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลง สิ่งใด ซึ่งยังไม่ถูกต้อง สิ่งใดที่ไม่ดี ควรจะจัดการ แก้ไขละทิ้งเพราะนี่คือการเชื้อเชิญของเทศกาลมหาพรต เพื่ออะไร เพื่อว่าจะได้รองรับชีวิตใหม่ การฉลองปัสกาการสมโภชปัสกาก็คือการฉลองชีวิตใหม่ ที่พระเยซูเจ้าทรงนำมาให้ ฉะนั้นจะเป็นช่วงความเข้มข้นซึ่งตั้งแต่วันพุธรับเท่าเราพยายามที่จะ ปรับปรุงชีวิตของเราเพื่อทำให้ชีวิตของเรานั้น พร้อมสำหรับชีวิตใหม่เพื่อจะมีชีวิตใหม่ ชีวิตเก่า ที่ไม่ดีที่ไม่งดงามจำเป็นต้องคืนเนื้อที่ให้แก่ชีวิตใหม่เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าใน อาทิตย์ที่สาม แห่งเทศกาลมหาพรตพระเยซูเจ้าและพระวาจา จะชี้นำเราไปถึงความจริงจังความเด็ดขาด ในการที่จะทำให้ มีกระบวนการของการ เปลี่ยนแปลงชีวิตเก่า ขจัดชีวิตเก่าบางจุดที่ยังไม่ดีงามเพื่อ ต้อนรับชีวิตใหม่ ในอาทิตย์นี้ พระวรสารมีการพูดถึงสองอย่าง อย่างที่หนึ่ง พระเยซูเจ้าทรงถาม คนที่ฟังพระองค์ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในพระคัมภีร์ไม่ว่าจะเป็นการที่จะมีหลายคนเสียชีวิตในช่วงถวายเครื่องบูชา สมัยของปีลาต หรือว่าย้อนกลับไปสมัยนั้นที่มีหอ ซึ่งกำลังสร้างกันอยู่ พังลงมาและทำให้คนตายนั้น พระเยซูเจ้าถาม แต่ละคนที่ฟังพระองค์ว่า คิดหรือเปล่าว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นนะ มันไม่ใช่เป็นความผิดของบุคคลที่ต้องล้มตาย เพราะว่า เขาเหล่านั้นไปเนี่ยไปอยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นไม่ใช่เป็นเพราะว่า เขาไม่ดีเขาชั่ว พระองค์ต้องการจะบอกอย่างหนึ่งชัดๆนั่นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นความหายนะอาจจะเป็นความไม่ดีนั้น อย่ามองว่า เป็นการลงโทษของพระเจ้า เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นและทุกบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น ก็มีอันเป็นไปไม่ได้หมายความว่าพวกเขาอาจจะเป็นคนไม่ดีพวกเขากำลังรับโทษจากพระเจ้า พระองค์บอกเช่นนั้นแล้วพระองค์ตวัด และบอกพวกเขาที่ฟังพระองค์ว่า กระนั้นก็ดี หากว่า ผู้ที่ฟังพระองค์อยู่ ไม่กลับใจ ผู้ที่ฟังพระวาจาของพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตหายนะ มันก็จะยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น พวกเขาเหล่านั้นที่เสียชีวิตไป ชีวิตของพวกเขาอาจจะดีงามชอบธรรมเพียงแต่เสียชีวิตฝ่ายร่างกายแต่คนที่ไม่กลับใจนั้นนอกจากที่จะต้องเสีย สิ่งที่งดงามที่สุดไปแล้วก็ยังต้องเจอกับ โทษที่ตามมานั่นก็คือ โทษที่เกิดมาจากบาป ผลที่เกิดขึ้นจากบาป ที่จะค่อยๆทำให้ชีวิตนั้น จมปลักลงไปอยู่ในความเชื่อฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงบอกว่าตราบใด ที่ยังมีโอกาสรีบกลับใจเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรเกิดขึ้นก็ได้ และถ้าสมมติว่าสิ่งที่ไม่ดีงามเกิดขึ้นในช่วงที่จิตใจยังไม่พร้อมจิตใจยังอยู่ในสภาพย่ำแย่นั้น มันเป็นหายนะสองเท่าหายนะอย่างที่หนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหายนะอย่างที่สองก็คือจิตวิญญาณซึ่งยังไม่อยู่ในสภาพ ที่จะไปพบกับพระเจ้าได้ไปสู่ความรอดนิรันดรได้ พระองค์จึงบอกว่าการกลับใจจึงเป็นเรื่องต้องทำต่อเนื่อง ในประเด็นที่สองของพระวรสารของวันนี้พระองค์ก็บอกว่า พระองค์ให้เวลา พระองค์พูดถึงต้นมะเดื่อที่ปลูก แล้วเจ้าของสวนมาดู ยังไม่เกิดผลทั้งๆที่ปลูกมาสามปีแล้ว พระองค์ตั้งใจจะบอกว่า สามปีมันรกพื้นที่น่าจะตัดทิ้งไปเสียแต่คนที่ดูแลสวนเขาขอร้องบอกว่าขออีกสักปีหนึ่ง ปรับปรุงพื้นที่ใส่ปุ๋ยและอื่นๆในปีที่สี่น่าจะออกผล สามปี ที่พระเยซูเจ้าพูดถึงนั้นก็คือสามปีที่พระองค์ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้เทศสอน แล้วก็ทำสิ่งยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นแล้วจบสามปีพระองค์ก็ทรงยอมตายเพื่อลบล้างความผิดของมวลมนุษย์ สามปีนี้น่าจะเกิดผลแล้ว แต่หลายครั้งสามปีนี้ยังดูว่ายังไม่เกิดผลเท่าที่ควร ฉะนั้นพระองค์จึงบอกเป็นนัยยะว่าหลังจากนี้สามปีที่พระองค์ใช้ชีวิตเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้แล้วปีที่สี่จะเป็นปีที่พระเจ้าจะมาเก็บเกี่ยวผล ซึ่งจะต้อง มีผลให้พระองค์ไม่ฉะนั้นแล้ว ต้นไม้ต้นนั้นก็จะ ไร้ซึ่งคุณค่า และนี่คือสิ่งซึ่งพระเจ้าต้องการจะบอกเรา ผ่านทางพระวาจาว่าการกลับใจ นอกจากจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมขจัดสิ่งที่ไม่ดีงามในตัวเราเพื่อ ให้มีพื้นที่สำหรับชีวิตใหม่ที่พระองค์นำมาให้แล้ว การกลับใจยังบ่งบอกถึงผลที่เกิดขึ้น ที่จะต้องสื่อออกไป ฉะนั้น บุคคลที่เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าจึงไม่เพียงแต่ว่าจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ออกผลอย่างเดียว แต่ต้องเป็นต้นไม้ที่ออกผลแล้วยังผลให้แก่ทุกคนที่มาเก็บเกี่ยวผลนั้นด้วย ในชีวิตคริสตชนนั้นจะไม่มีมิติเดียว มิติคริสตชนนั้นจะต้องมีสองมิติเสมอ มีตัวเอง แล้วก็มิติของความรักซึ่งให้เชื่อมโยงไปถึงบุคคลที่อยู่รอบข้าง การที่จะเป็นคริสตชนอย่างสมบูรณ์แบบพระเยซูเจ้าบอกไว้ชัดเจน คนจะรู้ว่าท่านเป็นศิษย์ของเราต่อเมื่อท่านรัก ความรักนั้นมีด้วยกันสองมิติรักตนเองเวลาเดียวกัน รักตนเองแล้วต้องรักบุคคลที่อยู่รอบข้างเพราะนี่คือความเป็นคริสตชนที่พระเยซูเจ้าทรงนำมาให้และทรงสอน วันนี้พระวาจาของพระเจ้าก็อยากจะสรุปบอกให้เราเห็นโดยนัยยะว่า หนึ่ง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ในโลกใบนี้ เดี๋ยวมีเหตุร้ายเดี๋ยวมีความไม่สมบูรณ์ก็แสดงว่าโลกใบนี้ยังไม่สมบูรณ์กำลังก้าวไปสู่ความสมบูรณ์ และมนุษย์สามารถที่จะช่วยเติมเต็มความสมบูรณ์นี้ด้วยชีวิตที่ดีงามของเขาด้วยการออกแรงด้วยการกระทำ ทำให้โลกใบนี้ซึ่งพระเจ้าสร้างมาเพื่อให้มนุษย์ได้เป็นเจ้านายดูแลปกครองแทนพระองค์นั้น จะได้เป็น โลกใบนี้ที่งดงามขึ้นทุกวัน ฉะนั้นคริสตชนก็คือบุคคลบุคคลหนึ่งซึ่งดำเนินชีวิตแต่ละวันนั้น เติมเต็มชีวิตของคนอื่นเติมเต็มชีวิตของโลกใบนี้ อย่างที่มีนักเขียนคนหนึ่งเขาบอกว่าทุกครั้งที่คนคนหนึ่งยกจิตวิญญาณตัวเองสูงขึ้น เขายกจิตวิญญาณของโลกทั้งโลกสูงขึ้นด้วย ฉะนั้นจึงเป็นชีวิตหนึ่งซึ่งจะต้อง ไม่เพียงแต่ จะต้องทำให้สมบูรณ์ในแต่ละวันเท่านั้นแต่ต้องออกไปถึงข้างนอกด้วยเพราะฉะนั้นธรรมชาติมันจะสมบูรณ์ต่อเมื่อมนุษย์แต่ละคนนอกจากช่วยกันเติมเต็มธรรมชาติ เคารพกฎเกณฑ์ธรรมชาติแล้ว ก็ต้องมีบทบาทในการเติมสิ่งที่ยังขาดอยู่เพื่อให้ธรรมชาตินั้นสมบูรณ์ อย่างที่สองนั้นก็คือพระองค์ต้องการจะบอกว่าชีวิตของเรานั้นอย่าไปทุ่ม มัวแต่ทุ่มทั้งกายและใจสำหรับสิ่งภายนอก เพราะว่าสิ่งภายนอกเหล่านี้มันมาเดี๋ยวมันก็ไป แต่น่าจะลงทุนกับสิ่งที่งดงามภายในทั้งใจและกาย เพราะว่าสิ่งที่เราลงทุน ที่เป็นความงดงามเป็นความดีเป็นกุศลนั้น เขาจะติดตามเราไปเวลาเราจากโลกนี้ไปเข้าสู่ชีวิตนิรันดร ส่วนสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งภายนอกเงินทองสิ่งของข้าวของ มันก็จะจากไปเวลาที่เราจะต้องก้าวเข้าสู่นิรันดรเพราะฉะนั้นพระองค์จึงอยากจะให้เราทุ่มเทให้เต็มที่ กับชีวิต ฝ่ายจิตชีวิตที่งดงามชีวิตที่เต็มไปด้วย สิ่งถูกต้องความชอบธรรม และอย่างที่สามที่พระองค์ต้องการจะเชื้อเชิญให้เรามองดูในช่วงนี้ก็คือหายนะ อันยิ่งใหญ่ ที่เกิดจากบาป บาปนั่นแหละก็คือตัวที่ทำให้เกิดมีความไม่ลงตัวในทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นการกลับใจจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ การกลับใจ เป็นหน้าที่ของเรา กระนั้นก็ดี การกลับใจเป็นสิทธิของทุกคน และพระเจ้าทรงใจกว้างทุกครั้งที่มีใครคนหนึ่งกลับใจเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมพระเจ้าอ้าแขนต้อนรับเขา นั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงให้สิทธิของแต่ละคนในการที่จะเปลี่ยนแปลงกลับใจ แล้วก็ ก้าวหน้าไปสู่สิ่งที่งดงาม นั่นหมายความว่าในเมื่อทุกคนมีสิทธิที่จะกลับใจ เราแต่ละคนก็มีหน้าที่ที่จะต้องให้โอกาสสำหรับการกลับใจของแต่ละคนด้วย จะมีประโยชน์อะไรที่เขาพยายามกลับเนื้อกลับตัวแต่เวลาเดียวกันเราก็สกัดกั้นด้วยอคติ ด้วยท่าทีของเรา เหมือนกับว่า อย่าไปคิดกลับใจเลยเพราะยังไงไงฉันก็ไม่ ใยดีแล้วด้วยเพราะว่าพฤติกรรมของคุณเป็นอย่างนี้ฉันตัดขาดแล้ว ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าการกลับใจของเรายังไม่ครบ กลับใจนั่นก็คือกลับใจตัวเราเอง ในแง่ของการเตรียมพื้นที่สำหรับชีวิตใหม่ เวลาเดียวกันการกลับใจยังมีอีกมิติหนึ่งก็คือ เป็นหน้าที่ของเราที่จะเปิดโอกาสให้คนอื่นได้กลับใจ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ให้โอกาสเขาให้อภัยเขาเพื่อเขาจะได้สามารถที่จะมีชีวิตใหม่เช่นเดียวกับเราตามพระประสงค์ของพระเจ้า